อ้าวแล้วมันออกยังไงนะอ้าวแล้วออกกันไปกันหมดแล้วมันออกยังไง <laughs> เดี๋ยวกูออกไม่ได้แล้วคือกูเจออะไรอีกแล้วเนี่ย
ไอ ดี เกม บัตรเติมเกม และระบบสุ่มของรางวัลมากมาย ต้องที่นี่ชิบะสโตร์ที่สุดของบริการเกี่ยวกับเกม ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
ไม่รักก็บอกแต่อย่ามาหลอกจ้ำบะไงไปทางกามซะแล้วบาร์บี้ <laughs> คุณเชื่อเรื่องคำสาปหรือเปล่าผู้ชมครับผมจากคลิปที่แล้วคือผมโดนคำสาปของ Free Fire ไป <coughs> โอ้ย ช่วยด้วย <coughs> ช่วยด้วย ใครเห็นก็ว่าตายถามว่าตายไหมตายแต่ว่าฟื้นขึ้นมาใหม่ได้ครับผมฮะ <laughs> ตอนแรกคือผมก็ไม่เชื่อแต่ตอนนี้คือผมดูแล้วผมว่าคำสาปนั้นนะครับผมมันไม่ได้ติดที่ตัวรหัสครับผมมันติดที่ตัวผมอันดับแรกเราขอย้อนกลับไปตอนตีสามของเมื่อคืนคือแบบผมไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรดีก็เลยตัดสินใจว่าจะไปรีวิวในส่วนของ Clock Tower รวมไปถึง map ใหม่ของ Free Fire Max นะครับผมซึ่งเป็น map ที่มีการ remodel ใหม่นั่นเองครับผมซึ่งผมอยากจะไปลองดูว่ามันเป็นยังไงผมจึงตัดสินใจโหลด Free Fire Max มานะครับผมพอผมโหลดเสร็จเท่านั้นแหละครับผมเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นผู้ชมครับผมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในคลิปนี้นั่นเองเฮ้ยคุณผู้ชมตอนนี้เวลาตีสามนะครับผมผมบอกเลยว่าจะว่าไปมันก็น่าจะเป็นบั๊กนะครับผมฮะซึ่งเอ่อผมให้ดูก่อนคือผมโหลดแพ็คอะไรทุกอย่างแล้วนะผมรวมไปถึงด่านใหม่ด่านอะไรด้วยนะครับผมรวมถึงการตั้งค่าผมตั้งค่าเต็มทุกอย่างนะครับผมฮะอ่ะไม่มีตรงไหนพลาดเลยก็ได้อ่านคุณผู้ชมดูการตั้งค่าของผมนะครับผมคือปกติหมดทุกอย่าง เห็นป้าคุณผู้ชมดูแต่ว่าหลังจากที่เราทำการเล่นนะครับผมในส่วนของ map เอ่อเกาะสวรรค์แม็กนะครับผมผู้ชมดูนะผมจะให้คุณผู้ชมดู คุณจะอึ้งแล้วก็ตกใจในสิ่งที่ผมเจอ <coughs> ผมบอกเลย นี่ดูคุณผู้ชมดู ป้าบเขาให้ ยังไงแมปโหลดโคตรช้า นะ <laughs> กูเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ทุกอย่างเป็นสีดำหมด ไอ ดีต้องสาบผู้ชมน้ำหวานชื่อที่ผมสุ่มมาผู้ชมมันคือ ไอ ดีต้องสาบไม่นะ <laughs> สวยแล้วผู้ชมฮะแล้วคือกูจะรีวิว map ยังไงเนี่ยผู้ชมมันคือหอนาฬิกานะผู้ชมครับผมใช่ไหมคุณผู้ชมดูให้ผมทีใช่หอนาฬิกาใช่ไหมฮะแล้วประเด็นคือกู <laughs> ไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยนอกจากความมืดมิด ไม่นะ เอาว่ะอันนี้อะไรเนี่ยยานะครับผมโอเค นะผู้ชมผมเป็นคนเป็นคนเอาว่ะตรงนี้จำได้เป็นรั้วผู้ชมเราจำได้เราพอจะคำทางได้อยู่แง่ฆ่าได้เฉย <laughs> เอาว่ะเอาว่ะเห็นแต่หญ้านะผมกับเอ่อพื้นที่เสาซึ่ง texture map มันไม่โหลดผู้ชมครับผมไม่รู้ว่าเป็นที่ตัวรหัสผมหรือว่าเป็นที่เอ่ คอมผมนะครับผมแต่ผมว่าน่าจะเป็นที่รหัสแหละเพราะว่าผมลองไปเล่นแบบอื่นแล้วมาเล่นได้เดี๋ยวผมให้ดูทีหลังแล้วกันนะครับผม อ่าไม่รู้ว่าตอนนี้ผู้ชมดูแล้วมันมืดหรือเปล่านะผมแต่ว่าผมบอกเลยว่าผมเห็นแค่ตัวศัตรูแล้วก็หญ้าแล้วก็ตัวผมนะผมตอนนี้ฮะเอาไปดิเย้ยใต้วอลไปทีเอาดิยังไงคิดจะแอบอยู่หลังเสาอย่างนั้นเหรอตรงนี้มันคือตรงไหนผู้ชมผมเริ่มจะหลงทางแล้วตายไปซะอย่าคิดว่าถึงแม้ว่าจะเป็นตอนมืดฉันก็สู้พวกนายได้นะเอาสิก็มาสิ ยังไงผู้ชมดูหญ้าดูหญ้า ดูหญ้าฮะ <coughs> เห็นแต่หญ้าไอ้ตายเถอะนี่กูเล่นอะไรอยู่เนี่ยผมหลงทางเฮ้ยเดี๋ยวนี้คืออะไรเนี่ยผู้ชม นี่เราเจอสถานที่ลับผู้ชมมันคืออะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นเอ่อกระจกป่ะผู้ชมผมอยากเห็นของจริงก่อนเป็นยังไงกูจะบ้าตายทำไมไอดีกูต้องมาเจออะไรอย่างงี้ด้วยเนี่ยผู้ชมไม่นะน้องๆอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่ตาเดียวหรือเปล่าพี่ผมเคยเป็นถ้าเกิดพับจอปุ๊บกลับมามันก็จอมืดแบบนี้แหละเดี๋ยวผมเช็คผู้ชมดูนะครับผมผมทำการกดออกนะผมเมื่อกี้อันนี้คือเราเริ่มเล่นโหมด deathmatch นะครับผมเราจะไปลองโหมด สี่สี่ กันดูนะครับผมไปผู้ชมเราทำการกดออกกันเลยเนาะ มากดออกไปออกสู่หน้าล็อบบี้นะครับผมโอเค รอบนี้เราจะไปโหมด สี่สี่ กันผู้ชมเรามาดูกันซิว่ามันจะยังคงเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมไปโหมด สี่สี่ แบบ max นะครับผม ไป มาครับผมลุ้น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 นั่นไงกูว่าแล้วเชียวเหมือนเดิมเดะเลยผู้ชม <laughs> ทำไมอ่ะเราอยากรีวิวมั้งอ่ะอยากรีวิว map ใหม่ทำไมกูมาเจออะไรอย่างงี้ด้วยเนี่ย โอ้โห คุณผู้ชมครับช่วยผมด้วยไงคุณผู้ชมตรงนี้คือด้านล่างของหอนาฬิกานะครับผมผมบอกเลยว่าเอ่อสวยจะจัดผู้ชมดู สวยไหม อ่าเห็นไหมครับผมมันก็สวยอีกแบบนะผมแต่ว่ามันดูน่ากลัวน่ากลัวไปนิดนะครับผมสำหรับไอดีต้องสาบของเรานะครับผม เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมบาร์บี้เวลารีวิวอะไรสักอย่างหรือมันต้องเกิดปัญหาทุกทีเลยผู้ชมทำไมผมถึงทำคลิปปกติไม่ได้คุณว่าติดคำสาปไหมผู้ชมผมว่าคำสาปมันกำลังเล่นงานผมอยู่อ่ะผู้ชมฮะใครรู้วิธีแก้หรือใครเป็นแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมอย่าทำเพื่อนฉันอย่าทำเพื่อนฉันโอ้ยหลายตัวจัดเดี๋ยวก่อนขอถอยก่อนผู้ชมหนีก่อน เฮ้ยหนีก่อนไปก่อนแล้วนี่อะไรเนี่ยต้นไม้ต้นไม้แห่งคำสาปผู้ชมแล้วทำไมต้นไม้มันถึงอยู่ที่นี่ได้อะไรเนี่ยอย่างงงถึงแม้ว่าผมจะเจอเหตุการณ์แบบนี้มันก็ไม่เป็นอุปสรรคแก่การเล่นของผมเลยแม้แต่นิดเดียว โอ้ย เพื่อนอย่าเพื่อนตายยับยับ เพื่อนตายยับยับเลยรอก่อนนะ มาอย่า
Chú ơi,
แตกหนึ่งครับผม
chú ơi,
มา แตกสองครับผม เฮ้ยได้อยู่
chú ơi, chú ơi.
ได้อยู่เฮ้ยเป็นลิงเหรอแตกสามครับผมยังไงตัวท้ายตัวท้ายมา
Con
มาเฮ้ยอย่าอย่าเข้ามุมนะจะไม่เห็นกูไม่เห็นอย่า เพิ่งก่อนกูไม่เห็นเดี๋ยว
gì hảo hảo
เดี๋ยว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 
với chấp cả với chấp cả thấy với anh Hậu chơi
หยุดพูด
gì là nhóc
หยุดพูดก่อน
gì
อย่าเพิ่งมากวนฉันตาย ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ หมดครับผมน้ำตาลเก็บหมดตี้เอาว่า
gì mới rồi nhóc đâu sáng tuần này không nhóc กูบอกให้ไหม
พูดอะไรวะ มาครับผมผู้ชมออกมาดีกว่าครับผมจริงๆแล้วคือมันเป็นแค่เกาะสวรรค์ max เท่านั้นนะครับผมผมว่าน่าจะมีปัญหาที่ texture ของ map นะครับผมอาจจะไม่เป็นปัญหาที่คำสาปอะไรหรอกครับผมฮะถ้าเกิดเราเข้าเกาะสวรรค์ทั่วไปปกติเนี่ยมันก็ปกติแล้วนะครับผมก็คือเห็น map ทั่วไปเลยมันจะเป็นแค่เกาะสวรรค์ max เท่านั้นนั่นเองนะครับผมให้ดูนะฮะอันนี้คือ map ปกตินะครับผมอ่ะ ซีซีปกติเนาะอันนี้ ดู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 อ่ะตอนนี้หายปกติแล้วนะครับผมเสียดายมากเลยกูจะมารีวิวไงประเด็นอ่ะคือกะจะมารีวิว map ใหม่ไงโถ่เอ้ยและแล้วเรื่องราวไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นมาซื้อปืนเดี๋ยวผมจะเล่นเอ่อ เอ็ม ห้าสิบ ไหมเอ้ย เอ็ม ห้าร้อย ไหมผู้ชมผมว่าผมน่าจะเซียนอยู่นะครับผมแต่ว่า Free Fire Max นี้ผมไม่ได้ตั้งค่าเลยไม่รู้ว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่านะครับผมอ้าวแล้วมันออกยังไงนะอ้าวแล้วออกกันไปกันหมดแล้วมันออกยังไงเดี๋ยวกูออกไม่ได้แล้วคือกูเจออะไรอีกแล้วเนี่ย ให้ตายเธอไอดีครับฮะอะไร
เลย
กลับมาช่วยก่อนเพื่อนกูออกไม่ได้ช่วยด้วยไม่นะไอดีต้องสาบมันก็ศูนย์วิแล้วนี่กูควรจะออกได้สิอะไรวะอย่างงง อีกครั้งเอ้า <laughs> เดินไม่ได้ ไม่ไม่นะผู้ชมดูผมพยายามจะเดินอยู่เนี่ยเดินไม่ออกอะไรวะโอ้ยกูจะบ้าตาย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิป ไอ ดี ต้องสาบของเรานะครับผมผมควรทำไงดีระหว่างเปลี่ยนชื่อกับลดลบเกมและโหลดใหม่ผู้ชมแม่คนบ้าอะไรเอาคำสาปมาเป็นคอนเทนต์ได้ถ้าไม่ใช่บาร์บี้ให้ตายเถอะผู้ชมเป็นไงโคตร genius ทุกคนที่ดูคลิปนี้โปรดพิมพ์สาธุเก้าเก้าเก้าเพื่อทำให้ผมสามารถปลดล็อกจากคำสาปนี้ให้ชงได้นะครับผมถ้าวันใดวันหนึ่งผมหายไปผู้ชมครับผมก็ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับผมว่าผมหายไปได้ยังไงนะผมคำสาปลากกูลงลงนรกไปแล้ว <laughs> ไม่นะช่วยด้วย อะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมฮะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย